สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำไข่ยัดไส้ทรงเครื่องค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า พี่กาญจน์ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับที่จะทำไข่ยัดไส้ทรงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกแล้ววันนี้เครื่องแน่นๆเลยค่ะ พี่กาญจน์มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ อ่า เด็กรับรองเด็กๆชอบแน่นอนนะคะ สีสัน อืม เริ่มมาแล้วค่ะ อันดับแรกคือไข่ไก่นะคะ ห้าฟองค่ะ หอมใหญ่นะคะ ห้าสิบ กรัมนะคะ เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ อ่า ข้าวโพดหวานนะคะ ห้าสิบ กรัม กระเทียม สองช้อนโต๊ะนะคะ มะเขือเทศ ห้าสิบ กรัมค่ะ เอาเม็ดออกด้วยนะ หั่นเต๋าด้วย ต่อมานะคะ อ่า ถั่วลันเตาก็ ห้าสิบ กรัมนะคะ อ่า พี่กาญจน์ก็ไปแบ่งจากฟู้ดแลนด์นี่แหละค่ะ อ่า ที่เขาขายสลัดเนาะ อ่า ต่อมานะคะ แครอทนะคะ หั่นเต๋า ห้าสิบ กรัมค่ะ ปรุงด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่ง หนึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ้วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็นะคะ อ่า ซอส เอ่อ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราก็ใส่พริกไทย หนึ่งช้อนชานะคะ เป็นพริกไทยป่นค่ะ อ่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา อ่า ขาดไม่ได้เกือบลืมนะคะ หมูเนื้อแดงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมบดละเอียดนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่สำหรับจะทำไข่ยัดไส้ทรงเครื่องของพี่กาญจน์ก็ครบเรียบร้อยนะคะ เราจัดการเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมสับของเราเนี่ยลงผัดให้สุกหอมเลยค่ะ พอผัดหอมได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูสับที่เราบดละเอียดลงไปก่อน ขั้นตอนนี้เราก็ผัดกระเทียมก่อนแล้วกันนะคะ ให้สุกหอมนะคะ อ่า อย่าไม่ต้องเอาไหม้นะ เอาแค่พอสุกเหลืองหอมพอ แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็เอาตะหลิวนะคะ อ่า จัดการนะคะ ยียีคลุกเคล้าให้เข้ากันกับกระเทียม เอานะคะ ตะหลิวนะคะ อ่า ยียีแบบนี้เลย อาจจะติดกระทะสักนิดสักหน่อยนะคะ ก็กระทะบ้านๆน่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกระทะเทฟลอนนะคะ รับรองเลยค่ะ ไม่ติดแน่นอน นะคะ ก็จะเอาตะหลิวนะคะ อ่า ยีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะ เอ๊ะ มองว่าทำไมหมูเขาพิการละเอียด พี่การให้ร้านเขาบดสามรอบค่ะ ใส่เลยค่ะ แครอทนะคะ ตามด้วยนะคะ อ่า ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโพดหวานของเรา ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนหอมใหญ่กับมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นลำดับต่อไป เพราะเขาสุกง่ายแล้วก็นิ่ม อ่า อันนี้เราผัดในส่วนของแข็งๆก่อน โอ้โห แค่นี้ก็เครื่องเต็มกระทะแล้วค่ะ อ่า เราก็ใส่เลยค่ะ อ่า ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ พริกไทยป่น แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จัดการผัดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อนๆก็ ลองชิมดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ เอ่อ เครื่องยัดไส้ของเราเนี่ยก็จะออกหวานๆนิดนึง อ่า กลมกล่อมค่ะ กลมกล่อม ต่อมาเลยค่ะ เราก็ใส่เลยค่ะ หอมใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ หอมใหญ่เขาแบบจะสุกง่ายเราใส่ทีหลังนะคะ กับมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่เวลาหั่นเพื่อนๆเอาเม็ดออกด้วยนะคะ แล้วก็หั่นเล็กๆ เต๋าเล็กๆนะคะ จัดการเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดเลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตดูได้นะคะว่าเครื่องของเรานี่แน่นมาก คุณค่าอาหารครบถ้วนค่ะเพื่อนๆ ว้าว น่าทานไหมคะ นี่ขนาดไส้นะเนี่ย ต่อมาค่ะ เราตักใส่ไว้ก่อนเลยนะคะ สุกแล้ว เราก็มาทำในขั้นตอนของไข่ค่ะ เพื่อที่จะทำการห่อไงคะ เอาน้ำ เอากระทิ เอากระทะตั้งไฟนะคะ พอกระทะร้อนได้ที่เนี่ย เราก็เอาน้ำมันออก เหลือแต่กระทะกับความร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เราจะแบ่งใส่นะคะ เป็นหนึ่งกระบวยค่ะ หรือประมาณร้อยกรัมก็ได้ค่ะ กะดูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไส้ลงไป แล้วเราก็จัดการห่อเลยค่ะ อ่า สะดวกวิธีไหนก็ใช้ได้หมดค่ะ ห่อให้ได้แล้วกัน ถ้าเราจะใช้มือ เดี๋ยวมันก็จะร้อนนะเนาะ อืม อ่า เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ อ่า ค่อยๆกลับนะ ค่อยๆพลิกไป เราก็จะทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม พี่กาญจน์จะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันนะคะ อ่า แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะ เราก็ใช้วิธีนะคะ ใช้ไม้พายนะคะ จับแล้วก็พลิก เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตักใส่จานค่ะ นี่ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ยัดไส้ทรงเครื่องของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆขา เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะแหวกไส้ให้ดูนะคะ ว่าไส้แน่นแค่ไหน นี่ไงคะ อ่า จัดเลยค่ะ ไส้แน่นๆ นะ ว้าว เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ